งานเข้าครับ ตอนแรกคิดว่าดอกจอกแตกนะ ถอดออกมาเผาขาดนะครับเผาหน้าขาดนะ เผาขาดนะครับ เดี๋ยวจะล้วงดูนะ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะ ครับคลิปนี้ก็มา ดูซ่อมรถนะรถพังนะครับอันนี้ก่อนอื่นก็ต้องดึงล็อกสี่ล้อขึ้นก่อนนะ เดี๋ยวมาดูล้อกันว่ามัน จะหมุนได้ไหม ดึงล็อกสี่ล้อขึ้นแล้วก็ลองหมุนดูนะ ข้างนี้ ติดนะครับข้างนี้ติดอยู่นะแต่มาดูอีกข้างนึง ข้างนี้รู้สึกว่ามันหลุดหรือว่ามันแตกยังไงไม่รู้ครับนะมันหมุนได้นะ แต่ข้างนั้นจับอยู่ ไอ้ข้างซ้ายจับนะครับแต่ข้างขวาไม่จับนะ โอ้ตะกี้ได้ดึงขึ้นมานะครับขึ้นมาจาก หน้างานนะก็ต้องมาลุ้นกันครับว่ามันจะเป็นตัวไหนนะ
เราก็ไม่รู้ความเห็น
เอา เครื่องมือ แบบบ้านๆนะ ซ่อมเองครับสั่งจำเป็นนะ <laughs> สั่งจำเป็นนะครับต้องแกะน็อต6ตัวนี้ออกก่อนนะ5ตัวนะ แกะน็อตตัวนี้ออกหมดแล้วนะครับก็ต้องยกนะ ตุ้มนี้นะ ยากใหญ่หลุดเลยนะ มือระวังมือ ยกขึ้นนี่ 1 2 3 ส่งไปก่อนชึบ เรียบร้อยดีครับตัวนี้นะ ไม่แตกนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวในนี่แตกแน่นอนนะครับเนี่ย ไม่รู้อะไรแตกออกมานะ น่าจะเป็นดอกจอกนะครับดอกจอกข้างในนะ ชิ้นส่วนนะครับ เละ งานเข้าครับ ตอนแรกคิดว่าดอกจอกแตกนะ ถอดออกมาเผาขาดนะครับเผาหน้าขาดนะ น่าจะอยู่ข้างในนะ แกนเผาน่าจะอยู่ข้างในนะ เผาขาดนะครับ เดี๋ยวจะล้วงดูนะ เอาหน้าขาดนะครับ ตอนแรกคิดว่าดอกจอกนะที่ไหนนี่ เป็นเผา แตกเละ ทุกคนครับเมื่อเอาน็อต4ตัวนี้ออกหมดแล้วนะก็ต้อง ยกตัวนี้ลงนะครับ ตัวที่สองครับ ตัวนั้นยัง ได้หมูตัวนี้ยังไม่ออกครับแต่มันหลุดหางแล้วก็เลย ออกตัวนี้ออกมาก่อนนะ
แมว ตกใจ
หายไว้ เป็นแผลนะครับ ตัวนี้เป็นแผลนิดหน่อยนะ นิดหน่อยนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาตัวนั้นออกอีกนะครับ ตัวนี้ออกยากที่สุดครับ เดือยหมูเนาะ ห่วย เอารุดบาด เละหมดนะครับตัวนี้นะ เดือยหมูนะครับ แตก ตรวจสอบ เฟืองตัวในนะ วางไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์12ครับ จะรื้อดูข้างในนะครับต้องตีสลักตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้ก็ยังดูสวยอยู่เนาะ
อืม
แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
อืม
มา ตัวนั้นมา
เห็นไหม
ไม่แตกแต่ก็มีรอย นิดนึง ก็เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ
เอาสร้างจำเป็น ใส่รูพิษ ได้แล้ว เป๊ะ เรียงคาร์ดใหม่นะ ตะกี้เอาอะไรตัวนี้มาใส่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ตัวเก่าแตกตัวนี้นะครับ อันนี้ตัวใหม่นะ
อ่ะก็ได้อะไรมาแล้วนะครับ เดือยหมูนะครับ ตัวนี้เดือยหมูนะ
โอ้ย โอ้ย ฝนตกลงที่นี่มา
ทีนี้ก็ประกอบเพลาเรียบร้อยนะครับ ประกอบคานหน้าก่อนเนาะ เดี๋ยวเพลาค่อยใส่ทีหลังนะครับ เอาครับทุกคนครับ ก็ซ่อมมาตั้งแต่ บ่าย 3 โมงเนาะกลับจากที่ซื้ออะไรมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับเอานายช่างใหญ่กำลังทำอยู่เนาะ นี่ล้อยังไม่ได้ประกอบนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบล้อเนาะ เพราะว่าเพลานี่บางทีก็ทำ ลำบากนะครับ จับโทรศัพท์ไม่ได้นะก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ แต่ส่วนที่เหลือก็ยังมีนะครับเนี่ย ไม่รู้มันเหลือมาจากไหนนะครับ <laughs> แหวนตัวนี้ผม รื้อแล้วมัน น่าจะอยู่ตัวนี้หรือยังไงหรือมันจะอยู่ เป็นไอ้ตุ๊กตาตัวนี้หรือไงก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันลืมนะครับ มันลืมก็เลยไม่ได้ใส่เนาะ ก็เอาไว้ก่อนนะ ก็สร้างจำเป็นนะครับ ก็ทำไปนะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ซื้อเสื้อเพลามาใส่ใหม่ แกนเพลาเนาะไม่ใช่เสื้อเพลา ทีนี้นายช่างใหญ่ก็กำลังประกอบนะครับ ประกอบล้อ เอา ประกอบล้อให้ได้นะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ